อืมอันนี้หมูหมดเลยเหรอ
ยาอยู่ไหนวะ
อืม
ยาของเขาได้อยู่ไหนวะ
อันนี้คือหมูย่างใช่ไหม
ครับผม
หมูย่างโอ่งเหรอหรือไง
ครับ
เขาเลยเขาให้มันมีตอนนั้นเคยทำอะไรนะหมูอบโอ่งเหรอหมูอะไรนะ
ไก่ครับ
ไก่อบโอ่ง
อ๋อไก่ไก่
เอาโอ่งเอาโอ่งมาทำอย่างนี้มันทำไงมันความร้อนมัน
เข้าเข้าไฟอยู่ข้างล่างนะคะ
แล้วเราเรามาครอบเงี้ยนะ
ครับผม
แล้วเราไงตัดตัด
ตัดข้างล่างครับ
ตัดโอ่งเหรอเอาอะไรตัดอ่ะ
ครับผม
โอ้เป็นวงกลมเลยอ่ะ
ครับ
เขาตัดมาให้เหรอ
เขาตัดมาให้หรือเราเคาะตัดเอง
น่า น่า จ้างเขาตัดเอาอะครับ
ตัดเป็นวงกลมอย่างนี้เลย
ครับผม
โอ้แล้วก็หอมเนอะอืม หอมเลย มันทำให้ไฟไฟมันแบบว่า
เหมือนมันเอาความร้อนเข้ามาตรงกลางโดยตรงไงครับ
ใช่ไหมมันไม่ต้องกระจายไปที่ไหนเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อคือมันก็พุ่งๆมาจากข้างล่าง
โอ้
ใช่ครับ
เลย
ความร้อนมันออกทางเดียวครับ
โหแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
<chuckles>
โอ้แจ๋วอ่ะ
แจ๋ว ยากตรงที่โอ่งนี่แหละ <laughs> ยากยากตรงที่เจาะโอ่งนี่แหละ
ไฟแรงเกินก็ไม่ดีครับ โอ่งจะแตกเอา มันร้อนเกิน
อ๋อไฟแรงเกิดต้องไฟเบาๆนี่นี่ไฟถ่านอย่างนี้อุ๊ย
ใช่
มันหมูโอ้โห ตอนนั้นก็เคยย่างไก่โอ่งอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ครับ
แล้วไก่โอ่งย่างฮะเอาไก่ไป
ก็ย่างอย่างงี้เหมือนกัน
ย่างอย่างนี้เลยอ๋อมีโอ่งอย่างนี้ขึ้นมา
ครับผม
อย่างนี้กินแล้วมันต่างกับหมูย่างทั่วไปไหม
อืม ไม่ทราบ ครับ
มันนุ่มเหรอ โอ้ไฟลุก
ไม่ยังไม่เคยทำเหรอคะแต่ว่านี่ทำครั้งแรก
เขาใช้ผมย่างเฉย ๆ ครับ ปกติผมไม่ค่อยทำอยู่แล้ว
เออ ร้อนไหมนี่
พอได้ครับ
เออร้อนร้อนร้อน อุ่นๆนะร้อนร้อนร้อนเลยแหละถ้าเกิดเป็นหน้าก็ร้อนเลยแหละ
ครับผม
เป็นโอ่งมังกรเลยเนี่ย โอ่งดินเผา โอ้ โอ้แต่หมูหอมน่าดูชิ้นเบลเลอร์เลยนะเนี่ย หมูแพงๆอย่างนี้ยังเอาชิ้นเบลเลอร์เลยเนี่ยน่าย่างกินกันเอง
ครับ รอปิดร้านไปกินนั่นกัน ฉลองกัน <chuckles>
ฉลอง <laughs> ไม่น่าหลายชิ้นเลยเนี่ย นี่อันนี้สุกแล้วโอ้โหไหนขอส่องดูหน่อยโอ้โหนี่
ครับผม
หอมใช่นะมันชิ้นใหญ่ขนาดเนี้ย โอ้โหนี่ถ้าขายนี่ชิ้นเท่าไหร่เนี่ย
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
โอ้โหเนี่ย แหมเห็นแล้วแบบน่ากินเนาะ อืมมันแบบว่า มัน มันเนียนๆนะ โอ้โห อ่ะใครอยากกินนะไปทำกินบ้างนะแค่กลิ่นก็เหลือกินแล้วนะ ต้องหมักอะไรไหมเนี่ย
โอ้น่ากินมากเลยอ่ะวันนี้เขามีงาน
หมักครับ
meeting
อือหือ นี่เขาเรียกว่าแต่ก่อนเข้าโอ่งเนี่ยมาย่างไก่ขายแล้วขายดีนะ
ใช่ใช่
คน โอ้ เขาเรียกว่าหมูย่างปากโอ่งดีกว่าไหมนี่หมูย่างปากโอ่ง
หมูย่างปากโอ่ง
นะฮะ โอ้เข้าใจทำ นะเอาแล้วก็วางบนเตาอย่างนี้นะไฟอ่อนๆหน่อยแล้วก็เจาะโอ่ง ขึ้นมานะ โอ่งมันต้องเป็นโอ่งมังกรเนี่ยถึงจะอร่อยนะโอ่งธรรมดาไม่ไม่อร่อยใช่ไหม
ไม่ทราบเหมือนกัน
<laughs> หยดติ๋งๆนะเดี๋ยวดูไฟหน่อยนะโอ้โหร้อนโอ้โหความร้อนขึ้นมานี่นะแผ่ขึ้นมาข้างบน
ใช่ครับขึ้นเลยข้างบนโดยตรงครับ
มันขึ้นมาโดยตรงเลยนะ มันไม่กระจายออกทางอื่นเลย หอมแล้วหอมแล้วหอมแล้ว แหมน่าเฉือนให้กินสักชิ้นสองชิ้นนะ <laughs> จิ้มน้ำจิ้มแจ่วสักหน่อยนะ ไฟแดงผับๆเลย
ในน้ำในน้ำก่อน ต้องใส่เสื้อแขนยาว ทำไมอ่ะ ต้องใส่เสื้อแบบเป็นผ้าดิจะได้เห็นเป็นผ้ายืดมันก็ยึดเหมือนกันแหละ
ไม่เป็นไรหรอก
แต่ขอให้ได้ปิดอยู่ไม่ต้องให้ใครเห็นเห็น ไอ้ก้นก้นหนูไม่อยากให้อะไรใส่เสื้อเป็น
ร้อยเท่าไหร่ร้อย ร้อยสี่สิบ